สวัสดีครับโฮซู Compass Element Mind ครับผม character ของผมนะครับจะเป็นเป็นคนที่นิ่งๆครับไม่ค่อยไม่ค่อยได้แบบว่าแสดงเรื่องของ emotional เท่าไหร่ แต่มีความที่ถ้ารู้จักกันแล้วเราจะอ่าพูดไงดีมีความสนิทกันมากขึ้น หรือว่าพูดได้เยอะขึ้นครับผมซึ่งผมเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็น introvert ครับผมแต่ด้วยด้วยด้วย character หรือบางอย่างมันจะทำให้สถานการณ์บางอย่างมัน อ่าไม่จำเป็นต้อง introvert ได้ตลอดเวลา แล้วเราก็สามารถที่จะ friendly ได้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ หรือว่าพี่ๆน้องๆในทีมเหมือนกันครับผม
สวัสดีครับ ผมปอน Compass Element คือ Metal
บอกสิ่งที่ขาดไม่ได้สามอย่างหน่อยครับว่าคืออะไร
ขาดไม่ได้สามอย่าง เป็นนี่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 พวงกุญแจ เพราะว่าถ้าไม่มีพวงกุญแจเนี่ยรถผมไม่สามารถขับได้ แล้วผมไม่สามารถไปไหนได้เลยสองคือ นี่นี่ข้อมือ accessory แหวนอะไรพวกเนี้ยสร้อย เพราะว่าผมชอบใส่อะไรพวกนี้เยอะมาก แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นผู้คนผู้คนผู้คนสำคัญ เพราะว่าหากไม่มีผู้คนเนี่ยมันจะไม่ใช่ Compass เพราะ Compass ไม่ใช่สถานที่แต่เป็นผู้คน
ขาดไม่ได้ สาม อย่างนะครับ สิ่งแรกที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแน่ๆ เพราะณปัจจุบันนี้โซเชียลมีเดียหรือว่าธุรกรรมการเงินอะไรต่างๆ มันจะอยู่ในอ่าในมือถือหมดเนาะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งแรกที่ผมขาดไม่ได้ก็คือโทรศัพท์มือถือแน่ๆครับผมอย่างที่สองผมคิดว่าน่าจะเป็นอ่าอย่างของผมเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของยานพาหนะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ครับผมอย่างเช่น ณ ปัจจุบันเราต้องเดินทางนะครับ ไม่งั้นเวลาเราเดินทางเราอาจจะเปลืองค่าใช้จ่ายในการเดินทางนิดนึงครับผม อย่างที่สามผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของอ่า energy และ attitude ในการใช้ชีวิตแต่ละวันครับผมว่าเพราะว่าเวลาเราตื่นขึ้นมาแต่ละวันเราต้องมี energy หรือ attitude ที่เราจะทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่ไม่งั้นเวลาเราตื่นขึ้นมาแล้วเราไม่มี energy มันจะทำให้เวลาเราตื่นขึ้นมามันจะมีความเปื่อยๆจมๆ แล้วก็แบบไม่เป็นไม่ไม่ fresh ครับมันหน้ามันจะแบบไม่สดใสครับผมประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับเซนดอย Compass Element Nature
ขอหนึ่งประโยคที่เป็นตัวตนของคุณหน่อย
หนึ่งประโยคอะครับ เจ๋ง
ขอหนึ่งประโยคที่เป็นตัวตนของคุณหน่อย
อืม
ความฝันที่อยากทำให้สำเร็จในปีนี้ครับ
ความฝันในปีนี้นะครับ คือ อยากที่จะ ขึ้นคอนนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคอนไหนก็อยากขึ้นคอนอยากไปเจอผู้คนที่สำคัญอยากรวยครับ อยากรวยจริงๆครับอยากมีความสุข บ้างครับ มา มีอะไรอืมได้วะ
ความฝันที่อยากให้สำเร็จในปีนี้นะครับ อันนี้ผมเชื่อว่ามันเป็นฝันรวมของพวกเราทั้ง สิบสาม คนด้วยครับ นั่นก็คือการมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองครับในปีนี้ ก็รอดูนะครับทุกคน
สวัสดีครับเชชิน Compass นะครับ Element Thunder ครับผม
ขอสามข้อที่เป็นตัวเองครับ
สามข้อที่เป็นตัวเองอะครับ <coughs> ยิ้ม ง่าย ดีด แล้วก็ง่วงนอนครับผม
จุดเด่นสามข้อนะครับหนึ่ง
จุดเด่นเลยครับ น่าจะเป็นเรื่องของอ่าสำหรับผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของมุมมองครับเพราะว่าเราอาจจะมีประสบการณ์มาเยอะหรือว่าเราอยู่ในวงการมาพอสมควรแล้วมันเลยทำให้เรามีมุมมองได้หลายๆแบบหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นมุมมองของตัวเองมุมมองของคนดูหรือมุมมองของคนที่ไม่รู้จักเราอีกอย่างหนึ่งครับผมมันเลยทำให้รู้สึกว่าอันนี้เป็นหนึ่งจุดเด่นครับผมสอง ผมคิดว่า น่าจะเป็นเรื่องของการ ปรับตัวแล้วก็สามารถ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ในระดับหนึ่งเพราะว่า บางทีเราไปเจอเรื่องที่ไม่ดีในแต่ละวันมาใช่ไหมครับแต่พอเรามาอยู่ทำมาอยู่หน้างานหรือว่าเราต้องทำงานนะครับเราไม่สามารถที่จะแสดงอารมณ์ตรงนั้นได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง keep ความเป็น professional หรือว่าเราต้องแบบควบคุมเรื่องของอารมณ์หรือว่าความรู้สึกตัวเองข้างในเพื่อที่เราจะให้งานมันไม่ได้เสียไม่ได้กระทบต่อน้องๆหรือว่าพี่ๆทีมงานทุกคนตรงนี้ครับผม อย่างที่สามเอ่อผมคิดว่า น่าจะเป็นเรื่องของความขี้เล่นแหละมั้งครับเพราะว่าผมอะถ้าถ้าไม่รู้จักกันเราผมจะเป็นคนนิ่งๆหยิ่งๆใช่ไหมครับแต่แบบพอพอเป็นแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รู้จักกันเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่จำเป็นต้องต้องเงียบต้องขรึมต้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถปล่อยตัวเองมาได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็สามารถที่จะแบบว่า เล่นตบมุกตลกได้บางที น้องๆในทีมก็ยังรู้สึกว่า พี่มีมุมแบบนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่า เออผมคิดว่าตรงนี้มันจะน่าจะเป็นจุดที่ดีอีกจุดหนึ่งเพราะว่า บางทีถ้าเราเข้มเกินไปเราขรึมเกินไปหรือว่าเรานิ่งเกินไปมันก็ทำให้บรรยากาศรอบข้างมันไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็คนที่มองเราเข้ามาก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเขาไม่โอเคกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับจริงคือคือจริงๆไม่ได้มีอะไรครับแต่แค่ว่าเราแค่อาจจะอยู่ในโหมด save แบตเตอรี่ของเราเองประมาณนี้ครับ
ในปีนี้มีความฝันว่ายังไงบ้างครับ
ในปีนะครับความฝันของผมจริงๆตอนนี้เป็นต้นปีนะครับก็จริงๆก็อยากเจอทุกคนภายในทั้งปีเลยอยากเจอทุกงานจริงๆก็อยาก พบปะผู้คนมากขึ้นนะครับกว่าปีที่แล้วแล้วก็อยากสร้างผลงานให้ทุกคนเนี่ยชื่นชอบในตัวพวกเราแล้วก็ติดตามพวกเราไปนานๆครับผม
สวัสดีครับ ผมปั้น Compass Element Shadow ครับ
ขอเรื่องที่คิดจะทำแต่ว่ายังไม่ได้ทำเลยครับแล้วชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะทำด้วยขอสองเรื่องนะครับ
เรื่องแรกนะครับ เรื่องที่คิดจะทำแต่ว่ายังไม่ได้ทำคือ ผมอยากไปเที่ยวต่างประเทศครับ ไปเที่ยวแบบโซนยุโรปอะไรอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่สองครับ ผมยังไม่ได้คิดมาครับ เพราะผมไม่เคยคิด
อ่าเชชอบสัตว์อะไรครับ
ชอบสัตว์อะไรช่วงนี้ครับช่วงนี้ผมชอบเอ่อทุกคนรู้จัก เออร์วินและแก๊งชิปมังไหมครับ ผมชอบ ชิปมังมากตอนนี้ผมมีเริ่มมีความฝันว่าจริงๆแล้วเนี่ยชิปมังเนี่ยมันสามารถร้องเพลงได้จริงหรือไม่เป็นคำถามที่ผมสงสัยมานานแล้ว
มันมีแค่ในหนังนะมันไม่มีจริง
เอ้า ไม่รู้อะดิ อันนั้นสร้างมาจากเรื่องจริงนะรู้ป่ะไอชิมมังอะเออร์วินและชิมมังอะเขาเขียนตอนท้ายเอาว่าเมื่อแบบหลายปีที่แล้วมันมีคนหนึ่งที่พยายามให้ชิมมังร้องเพลงได้แต่มันก็ทำไม่ได้ <laughs> ผมก็เลยอยากลองทำอีกรอบหนึ่ง
ขอสามจุดเด่นที่มีในตัวปั้นหน่อยครับ
จุดแรกนะครับ ผมเป็น ลูกครึ่งครับ ส่วนที่สองผม ผมสีเทาครับ ส่วนที่สามผม ผมหล่อครับ
จุดเด่นสามข้อนะครับ รู้สึกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดสร้างสรรค์ครับผมแล้วก็บางทีก็ชอบสร้างเสียงหัวเราะให้เพื่อนๆด้วยครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผม เฮ้ออะไรอ่ะจุดเด่นก็ตัวผมเนี่ยครับ
สวัสดีครับ ใน Compass Element Rock ครับจุดเด่นของในสามข้อน่าจะเป็น คิดว่าน่าจะเป็นการร้องครับเพราะว่าเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมากครับ แล้วก็น่าจะเป็นส่วนสูงครับ เพราะมีหลายคนที่บอกมากเลยว่าผมเป็นคนสูงมองแล้วเด่นมองหาง่ายเพราะว่าตัวสูงอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ สิ่งที่เด่นเรื่องที่สามน่าจะเป็นความมั่นใจครับเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงอยู่ครับผมรู้สึกว่า เป็นคนที่ เชื่อตัวเองครับผม
รักทุกคนนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้สามอย่างมีอะไรบ้างและเพราะอะไรครับ
คิดว่าน่าจะเป็นเพลงครับเสียงเพลงนี่เป็นสิ่งที่อยู่กับผมตลอดรู้สึกว่าเสียงเพลงนี่มันอยู่กับผมในทุกช่วงอารมณ์จริงครับไม่ว่าจะมีความสุขผมก็ฟังเพลงครับ หรือว่าเศร้าเนี่ยก็ฟังเพลงมีความทุกข์ก็ฟังเพลงรู้สึกว่า บางทีมันก็ไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นหรอกครับแต่รู้สึกว่ามันอยู่เป็นเพื่อนเรามากกว่าในวันที่เราไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนสิ่งที่สองก็น่าจะเป็น เพื่อนๆครับใช่เพื่อนๆก็คือ อยู่กับเราเหมือนกันในทุก moment ไม่ว่าเราจะ ล้มเหลวหรือเราสำเร็จในบางอย่างเพื่อนก็อยู่ด้วยตลอดเพราะว่า เวลาผมเป็นคนทำอะไรนะผมจะเป็นคนที่มีเพื่อน เสมอเวลาหรือต่อให้ทำอะไรเองก็ตามนะครับก็จะมีเพื่อนที่มาคอยสนับสนุนตลอดมีเพื่อนที่มาคอย support เราไม่ให้เราเสียใจหรือว่าไม่ให้เราล้มเหลวนะครับผม ส่วนสิ่งที่สามที่ขาดไม่ได้ก็น่าจะเป็นที่รู้สึกว่าขาดไม่ได้ถ้าเป็นสิ่งของน่าจะเป็นเงินนะครับผมใช่เพราะรู้สึกว่าเงินเนี่ยมันคือสิ่งที่ ปัจจุบันเราใช้หลายอย่างมากเลยนะครับเพราะถ้าเกิดไม่มีเงินก็ ซื้อข้าวกินไม่ได้ ซื้อโทรศัพท์มาฟังเพลงไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับผม
อยากรู้ว่าตั้งแต่ทำมาเนี่ยมีปัญหากับเพื่อนในวงบ้างไหมครับ
ไม่มีเฮ้ยมีปะวะ อาจจะมีแบบว่าถกเถียงกันเรื่องงานเกิดขึ้นบ้างแต่ว่าไม่เคยแบบว่าทะเลาะกันแบบว่ายาวนานจนแบบว่าทะเลาะกันจริงจังก็คือทะเลาะกันส่วนมากก็จะเป็นความที่ไม่เข้าใจกันใน part ของการทำงานมากกว่าครับแต่ว่าเรื่องส่วนตัวก็แทบจะไม่ทะเลาะกันเลยใช่
ถ้าเลือกต่อยได้กับคนในวงหนึ่งคนอยากต่อยกับใครครับ
ผมอยากต่อยกับทุกคนเลยมา
ถ้าหากว่าพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วมีซอมบี้เนี่ยสิ่งแรกที่ปั้นจะทำคืออะไรครับ
ถ้าพรุ่งนี้ผมตื่นมาเจอซอมบี้นะครับสิ่งแรกนะครับผมจะสู้กับซอมบี้อันนี้คือทางที่แรกฮะ
หากวันพรุ่งนี้มีซอมบี้สิ่งที่จะทำตอนตื่นมาคืออะไร
ผมคิดว่า ตื่นมาแล้วผมน่าจะ โทรหาเพื่อนนะครับว่ามีใครยังไม่กลายเป็นซอมบี้บ้างนะครับแล้วก็น่าจะนัดรวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็หาที่แอบสักที่หนึ่ง อาจจะเป็นที่สตูดิโอนี้นะครับอาจจะมาแอบซอมบี้ได้ อาจจะมาซ้อมเต้นกันเผื่อซอมบี้มันจะฟังเพลงแล้วมันจะเต้นกับเราแล้วมันจะไม่กัดเราครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม Neo Compass ครับ Element Light ครับผม
ถ้าเกิดว่า มีซอมบี้บุกตื่นขึ้นมาเนี่ยจะทำไงครับ
โห อย่างแรกนะครับ ผมเป็นคนที่กลัวซอมบี้มากครับ ผมจะกลับไปนอนอีกรอบครับ เพราะผมคิดว่ามันคือความฝัน
ครับผมถ้าพรุ่งนี้ตื่นมามีซอมบี้นะครับผมมีสองทางเลือกในชีวิตครับ ทางเลือกแรกผมจะสู้กับซอมบี้พวกนั้นครับ
กิโลกิโล
กิโลกิโลกิโล
นีโอชอบกินอะไรมากที่สุดครับ
โอ้สิ่งที่ชอบกินเหรอชอบกินช็อกโกแลตมากครับ
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
เอ่อที่ชอบกินเพราะช็อกโกแลตมากครับคือตอนเด็กอ่ะแม่เวลาไปไหนมาไหนก็คือผมอ่ะชอบเป็นคนชอบงอแง แล้วสิ่งที่ทำให้ผมหยุดงอแงได้ก็คือของกินครับแล้วสิ่งที่แม่ชอบยื่นให้ก็จะเป็นช็อกโกแลตครับผม
ไหนลองอ่าจำลองสถานการณ์เวลาแบบงองแงตอนอยู่กับแม่ให้ดูได้ไหมครับ
โอ้จะดีเหรอครับ อุ้ยมาอยากกินข้าวอุ้ย
ถ้าพรุ่งนี้ผมตื่นมาเจอซอมบี้นะครับ ผมจะมีสองทางเลือกในชีวิตครับ ทางเลือกแรกผมจะสู้กับซอมบี้ครับ ทางเลือกที่สองนะครับผมจะยอมเป็นซอมบี้ครับ ว่า <laughs> น่าสนุกดีครับ
นีโอสนิทกับใครที่สุดในวงครับ
เอ่อในวงนะครับก็นีโอสนิทกับน้องโอ๊ตมากที่สุดครับ
เพราะว่ารุ่นราวคราวเดียวกันด้วยไหม
ใช่ครับเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันด้วยครับ
และสนิทกับโอ๊ตที่สุดแล้วปกติทำอะไรกับโอ๊ตครับ
ปกติครับเวลาอยู่บ้านก็คือเล่นเกมด้วยกันครับ
อ่า
สวัสดีครับเข้าโอ๊ต Compass ครับ Element Echo ครับ
อ่า เขาโอนี่เป็นคนที่ชอบกินใช่ไหมครับ
ใช่ครับชอบมากเลยครับของกินเนี่ย
มีของโปรดอะไรบ้างครับที่เป็นพิเศษ
ของโปรด ก็ ต้มแซ่บครับ
ทำไมถึงชอบต้มแซ่บครับ
เพราะว่า มัน แซ่บอะครับ มันแซ่บ
อยากให้เล่าถึงพี่ปั้นว่าตอนที่เขาอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างในสายตาน้องๆครับผม
โห แบบ ออร่าจับเลยครับคนนี้เดินมาทีนี่สาวเหลียว <laughs> สาวมองเลยครับ
อยู่กับใครในวงบ่อยที่สุดครับผม
<clears throat> ผมก็อยู่กับทุกคนบ่อยที่สุดนะครับไม่ว่า ผมขอใหม่ครับ ครับก็อยู่ที่
ในวงอยู่กับใครบ่อยที่สุดครับ
ผมคิดว่าผมอยู่กับเชชินบ่อยที่สุดครับเพราะว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งนะครับก่อนที่จะเขาน์ดาวน์ปี สองพันยี่สิบห้า ครับผมได้อยู่กับเชชินเป็นเวลาประมาณสองอาทิตย์ครับนอนด้วยกันกินด้วยกันตัวไม่ห่างกันเลยครับผมรู้สึกเบื่อมากๆครับ
หมายถึงเบื่อ อะไรครับ
เบื่อเชชินครับอยู่กันเยอะเกิน
อืม
ไอ้บัคบัคนี่รู้จักบัคกันไหมครับบัค Compass ครับนี่ก็คือเป็นเป็นนักกีฬาเทควันโดใน แห่งหนึ่งแล้วกันเขาเป็นนักเทควันโดมืออาชีพในระดับหนึ่งอยู่ในวง Compass ของเราด้วยก็คือมันมีครั้งหนึงที่ผมเนี่ย ไป ลองเตะเขาดูว่าผมอยากรู้ว่าเออการได้แชมป์มาเนี่ยมันจะขนาดไหนนะอะไรเงี้ยผมลุมเลยมีผมมี มีใครนะมีเซนดอยแล้วก็มีมีจักรชัย ผมไม่ได้ทำผมสามคนไม่สามารถชนะ น้องบักได้ ผมโดนเก็บภายในสิบวิ ล่วงกันสามคน ผมเชื่อแล้วว่าเก่งจริงๆ
ครับผมผมบัค Compass Element Win นะครับ
บอกสิ่งที่ขาดไม่ได้สามอย่างและเพราะอะไร
สามอย่างนะครับ สิ่งแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นเงินครับ ถ้าสมมติเราไม่มีเงินเนี่ยเราก็จะหิวข้าว แล้วก็จะไม่มี เงินซื้ออะไรหลาย ๆ อย่างเลย ฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันขาดไม่ได้แน่นอนเงิน อันดับที่สองนะครับ ผมว่าน่าจะเป็น เอ่อ อะไรอ่ะ ไม่ใช่เอาใหม่อันที่สองผมว่าน่าจะเป็น เป็น ผมคิดไม่ออก อันที่สองผมอ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็นรองเท้าครับเพราะสมมติเราไม่มีรองเท้าเนี่ยเราก็จะออกจากบ้านแบบว่า แบบว่าแบบออกไม่ได้อะเพราะว่ามันมันมันไม่มีรองเท้าไงมันก็เลยออกไม่ได้ใช่ไหมทุกคน อย่างที่สามนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นพี่ๆทุกคนในวงนะครับเพราะสมมุติว่าถ้าสมมติผมไม่มีพี่ๆทุกคนในวงเนี่ยอย่างแบบว่าไม่มีคนช่วยสอนเต้นสอนร้องอย่างเงี้ยก็อาจจะผมอ่ะอาจจะไม่มีผมที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับผมใช่ผมก็เลยรู้สึกว่า สิ่งนี้แหละที่ผมขาดไม่ได้เลยคือพี่ๆทั้งสิบสองคนใช่ครับ
สวัสดีครับ แซค Compass นะครับ Element Flow ครับ
ในวงนี้แซคสนิทกับใครที่สุดครับ
อืม เอาเป็นว่าอยู่ช่วงเอาเป็นว่าที่ช่วงนี้อยู่ด้วยกันมากที่สุดดีกว่าครับน่าจะเป็นบัคครับ เพราะว่ามันมานอนที่บ้านครับ อืมอยู่ด้วยกันบ่อย
มีอะไรอยากจะพูดถึงบัคไหมครับ
ก็เสียงแหลมมากครับลดเดซิเบลนิดนึงอืมตอนนอนอาจจะสบายขึ้น ครับผม
แฟนคลับเริ่มสงสัยว่าทำไมต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาครับสองคนตัวติดกันเลยครับ
ไม่รู้เลยครับบางทีมันก็พี่แซคไปนอนบ้านด้วยสิอย่างนี้เลยครับก็ เราก็ชิวๆอยู่แล้วเป็นคนชิวๆก็มานอนได้ครับผม
อ่ะแซคนี่เริ่มร้องเพลงเริ่มอยากเป็นศิลปินได้ไงครับ
โอ้โห น่าจะตั้งแต่เด็กๆเลยครับแต่ว่าจำได้ว่าวงแรกที่ฟังเนี่ยคือค็อกเทลครับแล้วก็เหมือนร้องบนรถให้แม่ฟังมาครับแล้วก็ แต่ว่าตอนนั้นจำได้ว่าแม่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่อาจจะ <laughs> ร้องแปลกๆแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยแบบด้านดนตรีเนี่ยมันก็น่าสนใจนะอะไรเงี้ยแล้วก็พอช่วงประมาณ ขึ้นปีหนึ่งครับก็ไปเรียนร้องเพลงกับคุณครูท่านหนึ่ง ครับผมแล้วก็ยาวเลยครับ
อ่า
แล้วปกติก่อนขึ้น stage นี่เป็นคนตื่นเต้นตลอดเลยนะครับ
ก่อนขึ้น stage จะไม่ค่อยตื่นเต้นครับ มันจะมาตื่นเต้นตอนแบบ ตอนกำลังจะเดินขึ้นแล้วเราจะแบบ ความกังวลจะเริ่มมาแต่สุดท้ายก็
แล้วทำยังไงครับ
ทำไงนะครับ ก็หันหน้าไปมองเพื่อนครับ อาการมันจะดีขึ้นนิดนึง แล้วก็หายใจลึกๆอืมแล้วจะมีคำพูดหนึ่งครับ เป็นคำพูดของ พี่ในวงครับ เขาจะบอกว่า อยู่ที่ใจอะไรก็ชิลครับผม อืม แล้วอาการจะดีขึ้นเยอะเลยครับ
อ่า
สวัสดีครับ ผมฟิล Compass ครับ Element Flame ครับผม
อยากได้หนึ่งประโยคที่เป็นตัวตนของพี่เลย
นี่เลยครับ ประโยคนี้ผมเชื่อว่าใครที่เคยมาดูพวกเราทั้ง สิบสาม คนนะครับ จะเคยได้ยินไปแล้ว เพราะว่าผมเนี่ยมีคติประจำใจอยู่ตลอดเวลาครับ คืออยู่ที่ใจอะไรก็ชิลครับผม เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยฟิลก็มีบางมุมนะครับที่แอบใจร้อนนะผม ก็เลยต้องใช้คติเนี้ยเนี่ยในการเตือนตัวเองเสมอว่า ไม่มีอะไรต้องรีบร้อนทุกอย่างอยู่ที่ใจชิลๆสบายๆแล้วทุกอย่างจะชิลเองครับผม
อ่าน้องๆบอกว่า พี่ฟิวเป็นคนเจ้าชู้นี่จริงหรือเปล่าครับ
ผมจะยืนยันนะที่นี้เลยนะครับ ว่าเรื่องที่ผมเจ้าชู้เนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ ทุกคนมันเป็นแค่ character ใช่ไหมครับแต่ว่าถึงบางทีจะมีสายตาเจ้าชู้หรือว่าแบบอ่าแบบมองมองมองหญิงมองอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบอ่า character ไงครับแต่ว่าจริงๆแล้วฟิลไม่ใช่อย่างนั้นครับฟิลแบบ ฟิลค่อนข้าง friendly กับทุกคนก็เลยอาจจะดูแบบว่าเจ้าชู้ไปหน่อย แต่ที่จริงไม่ใช่เลยครับ
อยากจะขอให้ลองทำสายตาเจ้าชู้ให้กล้องนี้ดูได้ไหมครับ
ผมไม่ค่อยถนัดนะครับเจ้าชู้เอาไงดี
ถ้าพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วมีซอมบี้เนี่ยจะทำอะไรเป็นอย่างแรกครับ
ในที่สุดคำถามนี้ก็มาถึงสินะครับ เอาจริงๆผมรู้อยู่แล้วครับว่าวันหนึ่งมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบที่ซอมบี้บุกโลกนี้ขึ้นมาได้ครับ เพราะงั้นผมก็เตรียมการรับมือไว้เยอะมากครับต้องไปเปิดดูในโน้ตในโทรศัพท์ผมนะครับ
จริงไหมครับที่คุณเชื่อว่าซอมบี้มีอยู่จริงในโลกนี้
เดี๋ยว จริงครับซอมบี้มีจริงนะครับ ถ้าเกิดทุกคนอ่าเล่นโซเชียลมีเดียอยู่แล้วทุกคนอาจจะเห็นอัปเดตนะครับว่า มีเป็นข่าวแบบ อ่าเชื้อไวรัสที่ทำให้คนแบบ ลุกขึ้นมาเดินได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ แล้วก็แบบที่ติดผ่านกวางหรือว่าอะไรเงี้ยผมจะสามารถเห็นได้เรื่อยๆครับผมก็เลยคิดว่ามันมีอยู่แล้วครับ เพราะงั้นก็ถ้าเกิดวันหนึ่งมีซอมบี้ขึ้นมาจริงๆก็ รอดไปด้วยกันนะครับ
อยากรู้เรื่องแปลกๆที่พี่ฟิวชอบทำครับ
เรื่องแปลกๆที่ผมชอบทำ อ่าไอ้ไอ้เราก็แปลกซะด้วยเดี๋ยวมีเรื่องแปลกหลายเรื่อง ผมล้างมือบ่อยครับ ผมล้างมือบ่อยใช่อันอันนี้อันนี้เป็นสสำหรับคนอื่นอาจจะปกติบ้างหรือแปลกบ้างนะครับ แต่ว่าคนอื่นบอกว่าบ่อยเกินครับบางบางทีผมติดล้างมือบ่อยเกินก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเคยติดโรคป่วยอะไรอย่างนี้ตอนตอนเด็กมั้งครับ แล้วแบบเออก็ผู้ใหญ่บอกว่าให้ล้างมือบ่อยนะจะได้ไม่ป่วย แล้วก็แบบติดนิสัยมาก็เลยกลายเป็นเรื่องแปลกๆที่ชอบทำครับ
สวัสดีครับ ทอน Compass ครับ Element Soil
อยากรู้ว่า ทำไมพี่ทอนกับพี่ฟิวอยู่ด้วยกันบ่อยจังครับ
โอ้โหก็เราหลังซ้อมเวลาดึกเราก็กลับทางเดียวกันครับ ก็นั่งรถไปด้วยกัน ทุกวัน แล้วก็ อาจจะมีแบบบางอย่างที่คลิกกันเรื่องแบบ อ้าวเรื่องอะไรวะ
สวัสดีครับผมเบล Compass Element Wave ครับ
ได้ยินว่าเบลมีงานอดิเรกด้วยอยากให้เล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
อืมงานอดิเรกของเบลก็น่าจะทำเพลงเนี้ยแหละครับใช่ก็เบลชอบทำเพลงไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยครับบวกกับมีออกกำลังกายบ้างเล่นกีฬาต่างๆนานาครับแต่สุดท้ายก็จะมาวนที่ทำเพลงเหมือนเดิมเพราะว่า มันเพลินดีครับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเริ่มทำเพลงได้ยังไงครับ
ก็เริ่มจากการที่เราฟังเพลงของศิลปินที่ชอบก่อน และจากนั้นก็เริ่มรู้สึกว่าแบบถ้ามันมีเพลงของตัวเองก็ก็น่าจะฟินน่าดูเพราะว่าศิลปินที่ชอบเขาก็ทำเพลงเองด้วยก็เลยแบบ เริ่มทำเองเลยครับดู YouTube วิธีทำแล้วก็ทำได้เฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตึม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 
พอก่อนพอก่อนครับผมเป็นคนเรียบร้อย คำถามต่อไปกันเลยดีกว่าผมเขิน
อยากให้ เล่าเรื่องตลกให้ฟังหนึ่งเรื่องครับ
<laughs> เรื่องตลกอะไรดีอะ
มีอะไรอยากฝากถึงคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ไหมครับ
มีอะไรอยากฝากไหมหรอ ก็ก็อยากจะฝากพวกเรา Compass ด้วยนะครับผมอยาก อยากให้ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับเพราะทุกอย่างที่พวกเราทำออกมานั้นพวกเราเต็มที่มากๆเลยครับผม
ก็ ขอฝากทุกคนนะครับ ช่วยเอ็นดูพวกเรา Compass ทั้ง สิบสาม คนนะครับ อนาคตจะมีผลงานดีๆออกมา จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ได้ดีมากขึ้นครับ
ฝากติดตามพวกเรา Compass ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ สำหรับผมนะครับผมที่เป็นพี่คนโตในน้องๆ ใน Compass ทั้ง สิบสาม คนนะครับก็อยากจะฝากผลงานของ Compass ไว้แล้วก็อยากจะให้ทุกคนติดตามน้องๆทุกคนไว้เยอะๆครับผมเพราะว่า คิดว่าหลังจากนี้น่าจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นจากแต่ละคนหรือจากผมเองด้วยผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็อยากจะทำให้คนดูที่ได้ดูพวกเราทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกไปด้วยกันครับแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า พวกเราทำเต็มที่ในทุกผลงานไม่ว่ามันจะเป็นงานใหญ่หรืองานเล็กนะครับผมก็ฝากติดตามพวกเรา Compass ทั้ง สิบสาม คนไปด้วยนะครับแล้วเจอกันทุกงานทุกที่เลยครับผม วันนี้มาทำอะไรครับน้องบับ
หล่อนะ
แล้วหน้าม้าไปไหนหมดเหรอ
ผมเอาออกครับวันนี้ไม่ได้ถ่ายหนังแก้วหน้ามาปกติใส่วิกใช่ตอนนี้เอาวันนี้เอาออก
อ๋อเอาออก
อยากให้ทุกคนเปิดเหม่งรับทรัพย์ล้อเล่นผมไปรอดอมาไม่เชื่อดู
ไม่ไม่เห็น กล้องมันไม่ไปแป๊บนึง
ก็ก็กล้องไม่ไปอ่ะไม่ไม่โชว์ละ
เออให้มันเถอะไงมันได้ไง เออ พี่จำได้ว่าพี่ไม่มีท่านี้นะ อ่ะปอนปอน เอาไม้ไปติด
เรื่อยๆครับเรื่อยๆวันนี้
เรื่อยๆนี่ไงครับ
ก็คือทั้งวันครับตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองนะครับแต่ว่าสองคนเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะเสร็จกี่โมงครับ Let's go
เออ อ่าน้องเซนว่าจะเสร็จกี่โมงครับวันนี้
เสร็จเจ็ดโมงเช้าวันพรุ่งนี้ครับผม
เจ็ดโมงเช้า
ยาวไปยาวไป
ต้องทำอะไรนะพี่ปั้นเหนื่อยไหมครับพี่ปั้น
ชิวๆครับ
เออชิวๆนี่หมายถึงว่า
อยู่ที่ใจอะไรก็ชิว
เออยืมเอา feel มาสุดๆมันไม่ลง
ให้เล่าอะไร
มีอะไรที่แปลกๆ
ให้เล่าเรื่องทำเพลงไหม
เดี๋ยวจะให้เล่าเรื่องทำเพลง
เล่าว่าแบบ
มาสนใจได้ยังไงเอาตั้งแต่เริ่มสนใจได้ยังไงจนถึงปัจจุบัน แต่ว่าเดี๋ยวเอาคำถามท่านี้
แต่คำถามในห้ามถามนี้คือถ่ายหมดเลยใช่ไหม เอ้ยถามถามหมดเลย
แต่มันกดอัดเป็นใช่ไหม
ไม่ได้
โอ้โห วันนี้แซมมาทำอะไรครับ
มาคุม
หน้าสว่างอย่างคุมอะไรครับ
คุมคุมอยู่อันนี้นะ
คุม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 จะพูดเลย ไม่ใช่หรอ
ทั้งหมดแต่งหน้ามองแล้วนะ เจมแต่งหน้ามองแล้วน้ำตาตกเลย คนที่ไลฟ์คือใครวะคนไหน Keep it all out, let's fight. Come to the dance floor, don't you hesitate. ขยับเข้ามา closer, feel the best vibe.